สวัสดีจ้า พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมาเด้อค่ะเด้อมื้อนี้เฮ็ดหมูกรอบจ้ะหมูกรอบมันๆกรอบๆนะคะ กินกับส้มตำลาวๆนี่แหละค่ะพี่น้องจ้ามาจ้ะมาแซ่บๆนำกันมื้อนี้ฉายเดี่ยวเด้อค่ะเด้อ นี่ หมูกรอบเบิ่งพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆจ้ะ กรอบมันๆ ส้มตำ นัวนัว อร่อยมากเลยป๊า มันนัวมาก เม็ดกระถินอีแม่ แกะให้ลูกไว้ อ่ะ ยอดกระถินอ่อนจ้ะ ร้านไปเก็บมาให้ ไปหาไปนั่ง ไป แซ่บ คุณแม่เพิ่นถามว่าถ้าผักกินมันเบิดอีหล่าเฮ็ดอีหล่าเอาทิ้งบ่ บ่เด้อค่ะคุณแม่แล้วก็ล้างทำความสะอาดนะคะแล้วก็แยกใส่ถุงแต่ละผักแต่ละชนิดไว้ถ้ากินต่อจ้ะ มัน สั่นมันสั่นเนื้อ สั่นหนัง แซ่บ มาตกแต่งพี่น้อง ตำใส่ต้นหอมพร้อมจ้ะ แซ่บ นัว พี่น้องเพิ่นทักถามเขามาว่า หนูไม่ขายกาแฟ B7 เหรอ ขายประจำค่ะ ขายคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ เอาก็มาสิเมิดโปรเด้อค่ะ อีกบ่จักมื้อเด้อพี่น้องเด้อ กาแฟ B7 เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพสำหรับคนที่มีปัญหาในเรื่องของ ควบคุมความดันนะคะ เป็นเบาหวานลดน้ำตาลในเลือดไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ ร่างกายอ่อนเพลียนอนบ่ค่อยหลับตื่นขึ้นมาบ่สดชื่นปวดคอเข่าเด้อพี่น้อง อิหล่าแนะนำนะคะ ชงดื่มวันละ 1-2 ซองนะคะ ก่อนอาหารเช้าเด้อพี่น้องเนาะ หรือระหว่างวันก็ได้นะคะพี่น้องจ๋า โปรโมชั่นพิเศษนะคะ ซื้อ 4 กล่องใหญ่แถม 4 กล่องมินิในราคาเพียง 990 บาทนะคะ ผู้ใดสนใจสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ รีวิวได้นะจ๊ะ จวดต่อ <laughs> นี่ อันนี้หนังมันพี่น้อง อันนี้เนื้อมันบ่แม่นหนัง ขายดีค่ะพี่น้อง เป็นสินค้าติดอันดับเพจ สำหรับคนที่เน้นสุขภาพนะคะ ใบสลัด ได้ข้าวเหนียวคือสิดีเนาะ แซ่บ หมูกรอบ มีตำบักหุ่งแซ่บแซ่บพี่น้อง มันนัว ยอดผักขา เม็ดกระถิน แซ่บ บักแรดิบเนาะ ยังกรอบอยู่ โอ้ นัว แซ่บ นั่งกินไปท้องก็เต้นด้องๆอยู่พี่น้อง ลูกก็เลย ยอดอ่อนๆ คำใหญ่ๆไปนำกันจ้ะ เหงื่อแตก <laughs> ใส่ฮอดบักเขือเลน วาย ของแซ่บพี่น้อง มักคัก กินกับข้าวตำบักหุ่งแซ่บๆ โอ้ โอ้ย ชื่นใจพี่น้องจ้า เมนูแซ่บ จัดเด้อพี่น้องเด้อ บอกเลย ส้มตำหมูกรอบข้าวเหนียวมา หรือข้าวสวยก็ได้ มันเข้ากันคัก มันแซ่บคักขนาดนะคะ พี่น้องจ๋า เอา สำหรับคลิปนี้นะคะ พี่น้องจ๋า สำหรับใครที่มีปัญหาในเรื่องสุขภาพนะคะ พี่น้องจ๋า กาแฟ B7 นะคะ ควบคุมความดัน เบาหวาน ลดไขมันคอเลสเตอรอลนะคะ พี่น้องจ๋า ลดน้ำตาลในเลือดเด้อพี่น้องเด้อ ใครที่ร่างกายอ่อนเพลียตื่นขึ้นมาไม่สดชื่นนะคะ ปวดคอเข่าเด้อ ระบบขับถ่ายไม่ค่อยดีนะคะ แนะนำเด้อ ดื่มวันละ 1-2 ซองนะคะ สามารถดื่มระหว่างวันได้นะคะ พี่น้องจ๋า โปรโมชั่นแคมเปญพิเศษนะคะ ซื้อ 4 กล่องแถม 4 กล่องมินิในราคาเพียง 990 บาทด้วยค่ะ ผู้ใดสนใจก็ทักแชทสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เด้อค่ะ สำหรับคลิปนี้อิหล่าพากินไปแล้ว สวัสดีจ้า